สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคนนะคะ พบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษมัคคุเทศก์รหัสวิชาพตสองสองศูนย์ศูนย์หกนะคะ วันนี้พบกันในตอนที่ห้านะคะ ในเรื่องของบทสนทนาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการบริการอื่นๆค่ะ ค่ะสำหรับบทสนทนานะคะ เกี่ยวกับบริการการท่องเที่ยวนะคะ บทสนทนาเป็นภาษาอังกฤษ มีว่าอย่างไรบ้างก็อยากให้นักศึกษาดูคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ จากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ขอให้นักศึกษารับชมได้เลยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคลิกรายการที่ทำให้คุณนั้นคลิกกับภาษาอังกฤษ หลายคนมักจะถามผมเสมอนะครับว่าเจอฝรั่งแล้วคุยอะไรกันดี ไม่รู้จะคุยอะไรล่ะครับอาจารย์คริสครับดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้นะฮะผมมีอีกหนึ่ง topic another topic of conversation ก็คือเป็นบทสนทนานะครับที่เอาไปคุยกับฝรั่งได้ เรื่องอะไรแล้วไหมครับ วันนี้เราจะมีตอนที่ชื่อว่า My Holiday เวลาเราไป holiday เนี่ยนะครับหรือเราจะไปพักร้อนเนี่ยนะหรือจะเรียกว่า vacation ก็ได้ vacation หรือว่า holiday เนี่ยนะครับถ้าเรามีตังค์หน่อยก็อาจจะไป overseas หรือจะไป abroad ก็คือไปต่างประเทศ ส่วนบางคนนะครับก็อาจจะนิยมที่จะท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับก็คือ go up country หรือแม้กระทั่ง down south go up country ก็คือไปเที่ยวต่างจังหวัด ไม่ใช่แปลว่าไปต่างประเทศนะครับ เพราะ country แปลว่าชนบทก็ได้ จะแปลว่าต่างประเทศก็ดีนะครับ หรือจะ go down south ไปเที่ยวทะเลดังนั้นนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดู สาม แบบ สาม สไตล์ ที่เราสามารถที่จะไปเที่ยวในประเทศไทยกันได้ และเราจะได้ไปคุยกับฝรั่งและเผื่อจะได้แนะนำให้เขาไป หรือไม่แน่นะครับ พาเขาไปเที่ยวจะได้อยู่กับเขาหลายวันและพูดคุยกันได้อย่างสนุกสนานนั่นเองครับ วันนี้ nature คือธรรมชาติ แต่ถ้าอุทยานแห่งชาติคือ national park นั่นเองครับ แต่หลายคนมักจะชอบเข้าใจผิดไปเรียกว่า natural park เนี่ยนะฮะ ที่จริงไม่ใช่นะครับ nature คือธรรมชาติ natural อะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติ แต่ถ้า national park ก็คืออุทยานแห่งชาตินั่นเองครับ และถ้ามันจะมีคำว่า public park ก็คือสวนสาธารณะเนี่ยนะครับ แต่สวนสาธารณะเราอยู่กรุงเทพก็ได้ แม้เราอยากจะไปจัดเต็มเราอยากจะไปพักผ่อนไปหา fresh air เราไปต่างจังหวัดไปเข้า national park เพราะ national park เนี่ยนะครับสิ่งแรกเลยที่มีเนี่ยนะครับ ซึ่งในเมืองเนี่ยไม่มีก็ต้องมีเรื่องอะไรครับ ป่าไง ป่าสิครับ ป่าเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นประเทศไทย เป็นประเทศที่เขาเรียกว่า tropical country Thailand is a tropical country so มันคือประเทศที่อยู่ในโซนแถบเขตร้อนเนี่ยนะฮะ โซนแถบเขตร้อนก็จะมีป่าเนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกว่า jungle หรือว่า rainforest ป่าของ my name is rain เนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกเมืองหรือว่าประเทศที่อยู่ทางเหนือของโลกเนี่ยนะครับ ป่าของเขาจะเรียกเป็น forest ก็ได้ หรือจะเรียกว่า the woods ก็ดีนั่นเองครับ แต่บ้านเรามันเป็นป่าดงดิบเนี่ยนะครับ เพราะว่าเรามีทั้ง trees ก็คือต้นไม้ แล้วเราก็มีทั้ง plants ก็คือต้นไม้เล็กเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายคือ we have a lot of vegetation vegetation เนี่ยนะครับ ก็คือพวกต้นไม้ต่างๆ คืออะไรที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับ ซึ่งอยากจะวานขอเลยนะครับ พี่น้องชาวไทยครับว่าอย่าไปตัดไม้ทำลายป่ากันเลยเนี่ยนะครับผมแล้วก็ขอให้กำลังใจพวก Park Ranger Park Ranger ไม่ใช่พวกแบบยอดมนุษย์นะครับ อันนั้นมัน Power Ranger นะครับ Park Ranger ก็คืออะไรครับ ก็คือพวกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติที่ต้องเหน็ดเหนื่อยทุกๆวันทุกๆ ปีนะครับ เพื่อที่จะมาสู้รบกับพวก illegal loggers illegal loggers ก็คือพวกตัดไม้ทำลายป่าแบบผิดกฎหมายนั่นเองนะครับอ่ะนอกเหนือนะครับผมจากพวก jungle กับ rainforest นะครับในป่าในอุทยานแห่งชาติมีอะไรครับ หนึ่ง waterfall มี waterfall ก็คือน้ำตกครับ ถ้าเป็นน้ำพุเนี่ยนะครับก็จะเรียกเป็น fountain ก็ได้ แต่สมมติ fountain อาจจะเป็นที่แบบมนุษย์สร้างขึ้นมา แต่ถ้าเป็นพวกน้ำพุที่มันคือแบบเป็นน้ำพุธรรมชาติเนี่ยนะครับบางทีก็เรียกอะไร a natural spring หลายอุทยานแห่งชาติในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีนะครับเป็น spring เนี่ยนะฮะเป็นน้ำที่มันสปริงขึ้นมานี่ไงนะฮะจากพื้นดินนั่นเองเนี่ยนะครับ นอกจากเรื่องราวของน้ำที่เป็นน้ำตกหรือว่าน้ำพุนะครับที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีแน่นอนมี stream นะครับว่า stream ไม่ใช่อบไอน้ำหรือว่าการนึ่งหรือว่าไอน้ำทั้งสิ้นครับ stream คือลำธารต้องออกเสียง stream มีตัว R ด้วย แล้วอีกหนึ่ง R ที่ห้ามลืมเด็ดขาดคือ river เพราะ river ก็คือแหล่งน้ำธรรมชาติที่เราก็จะเจอกันบ่อยๆนะครับในอุทยานแห่งชาติ รวมถึงคำว่า lake L A K E ก็คือทะเลสาบ หรืออาจจะเป็นบ่อน้ำอะไรก็เป็น a pond ก็ได้นั่นเองครับแม่นอกจากนะครับพวกเรื่องราวของน้ำกันแล้วเนี่ยนะครับ ในพวกอุทยานแห่งชาตินะครับ หรือแม้กระทั่งพวกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาจะเรียกว่า wildlife sanctuary นะครับ wildlife sanctuary ก็จะมี a cave ก็คือพวกถ้ำนะฮะ cave และอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ มันจะมีหนึ่งคำที่ออกเสียงคล้ายๆ คือ cape C A P E cape เนี่ยนะฮะ มันจะแปลว่าผ้าคลุมหลังหรือผ้าคลุมไหล่ของซูเปอร์แมนก็ได้ หรือถ้าไปเที่ยวทะเลนะครับ cape ก็คือแหลมอย่างเช่นแหลมพรหมเทพก็เรียกว่าพรหมเทพ Cape เป็นต้นแต่แน่นอนเราอยู่ในป่าเราจะไปพูดถึงเรื่องของแหลมในทะเลกันทำไมเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งสถานที่เลยที่บางทีนะครับผู้อุทยานพวกนี้เขาจะมีก็คือ botanical gardens พวกพูดถึง boat ก็คือเรือใช่ไหมแต่ botanical gardens ก็คือพวกสวนพฤกษา หรือว่าสวนดอกไม้สวยๆ บางทีเขาก็มีนะให้เราไปชื่นชมกัน ถึงเรื่องราวของเนี่ยนะครับป่ากันแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีเรื่องราวของพวกสัตว์ป่าก็คือพวก wildlife นั่นเองนะครับ wildlife ก็คือพวกสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ยนะครับ พอใน national park เนี่ยมีพวก wildlife เนี่ยนะครับกิจกรรมที่เราสามารถไปทำได้ก็คืออะไร You could go animal watching นั่นเองครับ animal watching ก็คืออะไรไปส่องสัตว์หรือไปดูสัตว์ อย่างเช่นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ตอนกลางคืนก็ไปทำได้เนี่ยนะครับ แน่นอนบางคนบอกไป zoo ได้ไหมไปที่สวนสัตว์ได้ไหมนะครับ ซึ่ง zoo มันก็ได้นะแต่แหมอันนี้มันเป็นธรรมชาติ เราเห็นเขาอยู่ในในเขาเรียกว่าในชุดของเขาแบบเป็นธรรมชาติไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยนะครับ และนอกจากจะไป animal watching แล้วกิจกรรมอื่น ๆ ที่คุณสามารถทำได้ใน national park ก็จะมีอะไร You can go swimming swimming in the stream, in the river, in the waterfalls. You can go camping ไป camping ก็คืออะไรครับ ก็ไปตั้งแคมป์เนี่ยนะตั้งเต็นท์นะครับแล้วก็พักกันแบบตรงนั้นได้เลยเนี่ยนะครับ You can go trekking or you can go hiking. Trekking หรือว่า hiking ก็คืออะไรครับ ก็คือการเดินป่านะครับ แล้วก็ you can appreciate the nature นะครับ and the fresh air ก็ไปสามารถที่จะไปชื่นชมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ซาบซึ้งกับว่าทำไมโลกของเรายังมีธรรมชาติ และบรรยากาศที่สดชื่นกันขนาดนี้เนี่ยนะครับ ถ้าบางคนไม่ชอบเดินก็เมื่อกี้มี hiking ก็เปลี่ยนตัว H เป็นตัว B เป็น biking ก็ได้นะครับ You can go biking ก็ไปขี่จักรยานก็ได้ บางคนบอก trekking หรือ hiking เดินป่ามันง่ายไป ดังนั้นเราไป mountain climbing ก็ได้นะครับ mountain climbing ก็ไปปีนภูเขาก็ได้นะครับ ซึ่งภูเขาเนี่ยก็จะเรียกว่า mountain นะครับ mountain แต่ว่าในอุทยานแห่งชาติหรือในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงขนาดถึงจะเป็น mountain เลยทีเดียว บางทีฝรั่งเขาอาจจะเรียกแค่เป็น hill เนี่ยนะครับ hill ก็จะเป็นเขาเล็กๆเนี่ยนะฮะอย่างเช่นถ้าไปพวกเชียงใหม่หรือภาคเหนือเนี่ยเราไปที่ดอยอินทนนท์ National Park เนี่ยนะครับ พวกชาวเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า hill tribe เหมือนกันนะ so hill tribe พวก T R I B E tribe แปลว่าเผ่าพันธุ์เนี่ยนะฮะ so พวกเผ่าที่เขาอยู่ในเขาก็คือ hill tribe เนี่ยนะครับ ซึ่งบางอุทยานแห่งชาติ อย่างเช่นที่ภาคเหนือ ก็สามารถไป visit the hill tribes ได้นะครับ บางที่เนี่ยนะครับในอุทยานแห่งชาติหรือในป่าธรรมชาติในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเป็น hill ใช่ไหมและ hill เนี่ยมันก็จะมีหุบเขาใช่ไหมฮะนะหุบเขาเนี่ยก็ออกเสียงว่า valley นะจ๊ะ เราเคยบอกมาแล้วในรายการของเรา ถ้าออกเสียงว่า valley valley เดี๋ยวกลัวฝรั่งจะนึกถึงบริการรับฝากจอดรถเนี่ยนะครับ Valley ก็มีหุบเขาดังนั้นเวลามันมีหุบเขา มันจะมีพวกลำธารหรือว่าเป็นลำน้ำเนี่ยนะฮะ You can go อะไรครับ You can go rafting นั่นเองครับ R A F T I N G rafting เนี่ยนะฮะ ก็คือไปเขาเรียกเหมือนไปล่องแก่งเนี่ยนะฮะ หรือว่าไปนั่งเรือเหมือนนั่งแพเนี่ยตามน้ำกันไป หรือบางทีอาจจะเป็นเรือลำใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็น go on a cruise ก็ได้นะฮะ a river cruise river cruise เนี่ยครับก็คือการล่องเรือไปตามแม่น้ำแล้วก็แหมดูทั้งสองฝากฝั่งเนี่ยนะครับสองฝากฝั่งของแม่น้ำเขาเรียกอะไรไหมครับ river bank และ river bank ไม่ได้แปลว่าธนาคารตรงแม่น้ำนะจ๊ะ river bank ก็คือนะครับก็เรียกว่าริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่ง โอ้ บางทีเห็นนะครับสัตว์นะครับป่ามากินน้ำมาดื่มน้ำเนี่ยนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า สอง กิจกรรมที่คุณไม่ควรทำเป็นขาดเลยนะครับ ก็คืออะไร hunting กับ fishing นั่นเองนะครับ ไปสถานที่พวกนี้อย่าไปตกปลาและอย่าไปล่าสัตว์นั่นเองเนี่ยนะครับ ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือ history เราสอนแล้วนะครับ เพราะถ้าคุณออกเสียงว่า history เนี่ย history จะแปลว่าเรื่องราวของผู้ชายคนนั้นก็ได้นะครับ so history ก็คือประวัติศาสตร์ แต่ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็ต้องเป็น historical นั่นเองครับ so historical park ก็คือพวกอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผมซึ่งเวลาเราไปสถานที่พวกนี้ ซึ่งในประเทศไทยก็มีเยอะอย่างเช่น สุโขทัยเอยหรือที่อยุธยาเป็นต้นเนี่ยนะครับ you can go sightseeing sightseeing นี่นะครับก็คือการไปชมสถานที่สวยงามต่างๆ อย่างเช่นเวลาไปต่างประเทศไปดูพวกแลนด์มาร์คแล้วแลนด์มาร์คไม่ใช่โรงแรมที่ซอยนานานะจ๊ะตัวเธอแลนด์มาร์คก็คือพวกจุดสังเกตหรือว่าจุดสำคัญสำคัญของแต่ละเมืองและแต่ละสถานที่นะครับ sightseeing ก็คือไปชมสถานที่น่าสนใจตระการตา อย่างเช่นใน historical park เนี่ยนะครับเราไป sightseeing อะไรกันได้บ้างครับ หนึ่ง ancient ruins นั่นเองครับ ancient ก็คือโบราณ ruins นะครับก็คือพวกซากปรักหักพัง so ancient ruins ก็คือซากปรักหักพังโบราณอย่างเช่นเหมือนเดิมอยุธยาสุโขทัยมีเยอะมากเลยทีเดียวครับ แล้วหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับพอมีพวก ancient ruins นะครับก็เราสามารถที่จะดูพวก antiques ด้วย ไม่ใช่ antique นะฮะ อย่างเช่นร้านนะครับร้านขายของเก๋ๆเล็กๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า boutique อย่างเช่น boutique hotel ไงใช่ไหม boutique hotel คืออะไรโรงแรมเล็กๆ เก๋ๆสวยๆ แต่มีระดับมีราคานะจ๊ะ so antique เนี่ยนะครับก็คือพวกวัตถุโบราณก็จะเห็นกันได้เยอะที่สถานที่พวกนี้เนี่ยนะครับ แล้วหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับพวกอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับหรืออาจจะไม่ใช่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ แต่เป็นบริเวณที่มีเรื่องประวัติศาสตร์นะครับของประเทศต่างๆ หรือแม้กระทั่งของเมืองต่างๆ อย่างเช่นในประเทศไทยเป็นต้น ก็จะเห็นอะไรบ้างครับหนึ่งก็ต้องมี palace a palace ก็ต้องเป็นพระราชวังนะฮะอาจจะเป็น castle หรือคนอังกฤษจะออกเสียง a castle a castle หรือ castle ก็คือปราสาทนั่นเองครับ นอกจากนั้นถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ ก็ต้องมี temple ก็คือวัดนะฮะ แล้วก็จะมีพวก pagoda pagoda ก็คือพวกองค์พระเจดีย์ใหญ่ๆ ถ้า stupa ก็จะเป็นพวกสถูปเล็กๆ หรือเจดีย์เล็ก ๆ กันหน่อยเนี่ยนะครับ แล้วเราจะเห็นต่างสิ่งต่างๆ อย่างเช่น statues statue ก็คือพวกรูปปั้นเนี่ยนะครับ รวมถึงเป็นพวก monuments เนี่ยนะครับ monuments ก็คือพวกอนุสาวรีย์ทั้งทั้งหลายนะครับที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ ก็พูดง่ายคือเวลาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ พวกนี้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยและต่างประเทศ ก็จะเห็นสิ่งต่างๆพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ so you can take a photo or you can take many photos and you can buy a lot of souvenirs นั่นเองครับ และสุดท้ายจริงๆเนี่ยนะครับที่เราชอบไปเที่ยวกันมากๆนะครับก็หนีไม่พ้นอะไรทะเล แน่นอนครับทะเลก็คือ the sea sea คือทะเล ocean ก็คือมหาสมุทรเนี่ยนะฮะแล้ววันนี้นะครับเรามีเรื่องราวของทะเลมาฝากเล็กน้อยนะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นอ่าวอ่าวเขาเรียกอะไรไหมครับเขาเรียกว่า a bay B A Y อ่าวเล็กๆเขาเรียกว่า bay อย่างเช่นพัทยา bay หรือ Maya Bay ถ้าเป็นอ่าวใหญ่ๆ อย่างเช่นอ่าวไทยเขาเรียกว่าอะไร the Gulf of Thailand แล้วไม่ไม่ใช่ตีกอล์ฟนะครับอันนี้คือ Gulf of Thailand Gulf นั่นเองนะ Gulf ก็คืออ่าวใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเป็น harbor เคยชมภาพยนตร์เรื่อง Pearl Harbor ไหมครับ Pearl Harbor นะครับก็จะเป็นพวกอ่าวที่มีจอดเรือกันได้ด้วย หรือบางทีที่จอดเรือก็เรียกว่า the dock ก็ได้นะครับ D O C K the docks นั่นเองเนี่ยนะฮะแหมมองไปดูบรรยากาศ ตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มเห็นภาพบรรยากาศไหมฮะแหมน้ำทะเลสีครามหาดทรายสีขาวเนี่ยนะครับ แล้วเรามองขึ้นไปข้างบนสิครับ หน้าผานั่นเองครับ a cliff C L I F F เนี่ยนะครับ cliff นะครับก็คือหน้าผานั่นเองเนี่ยนะครับ วิธีการจำเนี่ยนะครับคือขึ้นไปบนหน้าผาแล้วไปถ่ายคลิปบน cliff กันหน่อยดีกว่าไหมนะฮะ ไปถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับ แต่หวังว่าคงจะเป็นวิดีโอน่ารักน่ารักนะครับ ไม่ใช่คลิปแบบอย่างนั้นนะครับ cliff นะครับ take a clip on the cliff เนี่ยนะฮะ และถ้ามันอยู่ที่ cliff บนหน้าผาเนี่ยนะครับ ที่ทะเลนะครับ บางทีมันจะมีอีกหนึ่งอันก็จะเรียกว่าอะไรครับ จะเรียกว่า the cape นั่นเองนะครับ C A P E cape เนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกับที่แหลมพรหมเทพ แหลมเนี่ยที่หมายว่า sharp แต่นั้นมันคือแหลมคม แต่ถ้าแหลมที่ยื่นลงไปในทะเลเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าอะไรครับเขาจะเรียกว่า cape นั่นเองเนี่ยนะฮะ cape อย่างเช่น พรหมเทพ cape เป็นแหลมเล็กๆ แต่ถ้าเป็นแหลมใหญ่ๆเลยเนี่ยนะครับ บางทีคุณผู้ชมเคยไปแถวราชประสงค์ไปนะครับมีโรงแรมโรงแรมหนึ่งหรือแม้กระทั่งที่แม่น้ำเจ้าพระยาเขาเรียกว่า peninsula นั่นเองครับ โรงแรม peninsula so peninsula ก็จะแปลว่าเป็นแหลมเนี่ยนะครับที่แบบลงไปใหญ่มากเลยเนี่ยนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับมองไปถ้าเป็นช่วงเช้าก็ไปดู sunrise sunrise ก็ไม่ใช่น้ำยาล้างจานนะครับแต่มัน sunlight sunrise พระอาทิตย์ขึ้น แล้วถ้านะครับช่วงเย็นอยากจะไปโรแมนติกกันต่อก็ไปดู sunset นั่นเองครับ sunset ก็คือพระอาทิตย์ตก โอ้แหมมันช่างโรแมนติกน่าไปจริงๆเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือตัวอย่างนะครับของเรื่องราวของทะเลที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะครับคลาสสิกนะฮะหรือไฮไลท์ของเราคืออะไรครับ We have crystal clear water. Crystal clear water ก็คือน้ำใสปิ๊ง and white sandy beaches นั่นเองครับ white sandy beaches ก็คือแหมหาดทรายสีขาว คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ ต้องออกเสียงสระอีชัดๆ beach นั่นเองเนี่ยนะฮะแล้วจะมีเสียงเชอะด้วยนะครับ เพราะ beach ก็จะแปลว่าชายหาด ถ้า beat beat ก็จะแปลว่าอะไร เป็นจังหวะหรือ beat เนี่ยก็จะแปลว่าตีเพี้ยเพี้ยเพี้ยหรือจะแปลว่าเอาชนะคู่แข่งก็ได้ และอีกอันหนึ่งคำเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับออกเสียง beach ไม่ค่อยดีไปออกเสียงสั้นๆ กลายเป็น bitch bitch จะแปลว่าหมาตัวเมีย หรือกลายเป็นคำที่ไปว่าผู้หญิงไม่ดีนั่นเองนะครับ อย่าไปพูดเด็ดขาดนะจ๊ะวัยรุ่น อีกหนึ่งคำที่เราออกเสียงผิดบ่อยๆก็คือคำว่าเกาะนั่นเองครับ ซึ่งประเทศไทยก็มีเยอะมาก อย่าลืมนะครับ island island ก็คือเกาะไม่ใช่ไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์ไปนู่นเลยไอซ์แลนด์ก็คือไปนู่นเลยครับ ทางเหนือของโลกประเทศแถวยุโรปไปกันเองเลยนะจ๊ะ Island ก็คือเกาะเนี่ยนะครับนะเวลาเราไปเที่ยวชายหาดไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวพวกรีสอร์ทหรือว่าพวก island เนี่ยนะครับ เราทำกิจกรรมอะไรได้บ้างครับแหม you can go swimming of course นะครับ you can do water sports do water sports นะครับคือไปเล่นกีฬาทางน้ำนั่นเองนะครับ อย่างเช่น jet ski หรือจะไป parasailing ไหม parasailing อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ที่ก็มีเรือเรือลากกันไปเนี่ยนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับอีกหนึ่งคำที่เราออกเสียงกันผิดบ่อยๆก็คือ you can sunbathe you can sunbathe หรือ you can go sunbathing ผมจะใช้เป็น verb ก็ได้ หรือเป็น gerund เป็นนาม ing ก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือก you can sunbathe or you can go sunbathing แต่ไม่ได้ออกเสียงว่า sunbath นะจ๊ะ เพราะ sunbath คือการออกเสียงผิดของชาวไทยนั่นเองนะครับ sunbath ก็คงจะประมาณว่าอาบน้ำกลางแจ้งกลางแดดตีโป่งอยู่ในคลองมั้งฮะแม้อุตส่าห์ไปเที่ยวทะเลไฮโซขนาดนี้คงไม่ต้องถึงทำถึงขนาดนั้นเนี่ยนะครับ แน่นอนครับไป sunbathe กันแล้วเนี่ยนะครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราทำได้คืออะไรครับ you can go scuba diving นั่นเองครับ scuba แล้วต้องออกเสียงว่า scuba diving นะครับหลายคนไม่รู้มาจากไงไปใส่ตัว R กลายเป็น scuba driving นั่นมันเอารถไปไปขับรถใต้น้ำหรือเปล่านะครับงงอยู่เหมือนกัน scuba diving แต่ถ้าไป scuba diving ก็ต้องไปเรียนกันหน่อยเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาเรียนแล้วยังกลัว คือกลัวน้ำไม่ได้ฉีดยาอืมนั่นมันหมานะครับ ขออภัยนะฮะ แต่คือพูดง่ายคือยังไม่กล้าที่จะลงดำน้ำไปลึกๆเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ทำ snorkeling ก็ได้ครับ you can go snorkeling เพราะ snorkeling ก็คือมาจากคำว่า snorkel ก็คืออีท่อยาวๆเนี่ยนะครับที่คุณเอาไว้ลอยบนอยู่บนน้ำเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่ mask mask ก็คือหน้ากากแล้วก็มี snorkel ส่วนกิจกรรมนี้ก็คืออะไรครับลอยอยู่บนน้ำแล้วก็ดูสัตว์ต่างๆ ใต้ทะเลนั่นเองครับ you can go snorkeling นั่นเองครับ เวลาคุณไป scuba diving หรือ snorkeling เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับเราเห็นอะไรใต้ทะเลกันบ้างหนึ่งครับก็คือเห็นเพื่อนๆว่ายน้ำมั้งฮะก็ถูกครับแต่สิ่งที่สำคัญเราไม่ต้องการจะไปดูผู้หญิงว่ายน้ำเท่าไหร่ถึงแม้ว่าถ้าเขาใส่บิกินี่ก็อาจจะอยากแอบดูเล็กน้อย แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คืออะไรครับ the coral นั่นเองครับ C O R A L coral คือปะการัง แล้วถ้าเป็นแนวปะการังก็เรียกว่า coral reef นั่นเองครับ the coral reef นั่นเอง ซึ่งในประเทศไทยกับทั้งโลกตอนนี้กำลังค่อยๆหายไป ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเรือก็คือพวก anchor anchor คือสมอเรือลงไปใส่ตุบแล้วมันก็แตกเพร้งเนี่ยนะฮะ หรือแม้กระทั่งเพราะ global warming global warming โลกก็ร้อนนะฮะ ก็กำลังทำให้ coral มัน bleach ไง bleach ก็จะแปลอะไรครับ มันกำลังฟอกขาวแล้วค่อยๆตายกันไปนะครับแม่นะครับ ไม่รู้ว่าในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าเรายังจะเห็นปะการังกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับ เพราะถ้าไม่มีปะการังคือ coral หรือ coral reef เนี่ยนะครับ ใครจะเดือดร้อนทราบไหมครับ พวก marine animals นั่นเองครับ เมื่อกี้เราพูดถึงธรรมชาติก็คือพวกอุทยานแห่งชาติเราจะเรียกว่า wildlife animals หรือ wild animals wild animals คือสัตว์ในป่าแต่ถ้า marine animals ก็คือพวกสัตว์น้ำในทะเลเนี่ยนะครับ ก็ก็อาจจะเดือดร้อนกันได้นะครับ ก็ก็ฝากไว้กันหน่อยแล้วกันนะครับ นะเราขึ้นมาจากน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็อยากจะพักผ่อนกันหน่อยนะครับ ก็คือ you can get a massage get a massage on the beach เนี่ยนะครับผม You can eat seafood seafood ที่แนะนำเลยก็แน่นอนครับ shrimps and prawns กุ้งใช่ไหมหรืออาจจะเป็นอะไรครับ squid นะปลาหมึกเนี่ยนะฮะหรือจะเป็นพวกอย่างเช่นหอยไหมอย่างเช่น oysters or mussels เนี่ยนะครับ โอ้ยนะครับอาหารทะเลเนี่ยนะครับ list มันยาวมากนะฮะก็เคยสอนไปบ้างแล้วนะครับหอมปากหอมคอเนี่ยนะฮะ You can chill out chill out ก็คือไป chill สบายๆ You can ทำอะไรครับ You can work out บางคนอยากไปเที่ยวทะเลเพื่อไปออกกำลังกาย or you can hang out ไม่ได้แปลว่าไปเที่ยวไง เราชาวไทยชอบเข้าใจผิด hang out ก็แปลว่าอะไรครับ ใช้เวลาร่วมกันกับเพื่อนๆ หรือจะ go clubbing ก็ได้ go clubbing เพราะว่า night club จะมีอยู่นะฮะเยอะเหมือนกันตามทะเลนั่นนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับวันต่อมาเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยนะครับอาจจะอยากจะไปทำอะไรครับ ไปช้อปปิ้งไหม You can go shopping หรือตอนคืน ตอนคืนก็ลืมไปเลย จะไปพวก night market หรือว่า night bazaar ก็ได้ ไม่ใช่ night bazaar นะฮะ night market หรือ night bazaar ก็คือพวกตลาดกลางคืนเนี่ยนะครับ หรือบางที่นะครับ ตามทะเลก็จะมีพวก flea market flea market ก็จะเป็นพวกตลาดขายของถูกขายของเก่านะครับ ขายของมือสองก็ได้ก็อาจจะมีอาจจะมี floating market นะครับแถวนั้นก็เคยเห็นกันอยู่นะครับในหลาย ๆ จังหวัดนะฮะอย่างเช่นหัวหิน floating market เริ่มจะเป็นเทรนด์ที่เริ่มมาแรง floating market คือตลาดน้ำนั่นเองเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ชอบช้อปปิ้งนะไม่ชอบว่ายน้ำก็สามารถไปเล่นกอล์ฟพิวนะครับผม play golf on the golf courses นะครับอย่าลืมนะครับสนามกอล์ฟเรียกว่า golf course นะจ๊ะ บางคนเนี่ยไปบอกชาวฝรั่งว่า golf garden อันนั้นตีกอล์ฟใส่ใส่กระจกบ้านมั้งฮะ บางคนบอก golf park golf park ก็ตีลูกกอล์ฟใส่พวกที่รำไทเก๊กตุ๊บบางคนบอกว่าอะไรครับ golf field golf field ก็น่าจะประมาณตีลูกกอล์ฟใส่ควายใส่วัวตุ๊บไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับเขาเรียกว่า golf course นั่นเองนะครับเพราะแต่ละสนามเนี่ยมันก็จะเป็นหลักสูตรไม่เหมือนกันก็ถึงเรียกว่า golf course เนี่ยนะครับบางที่บางจังหวัดหรือบางประเทศนะแถวชายหาดเขาจะมีอะไรไหมครับเขาจะมี amusement park นั่นเองครับ amusement park ก็คือสวนสนุกนั่นเองครับ จะมี amusement park สวนสนุกจะเป็น theme park theme park จะเป็นพวกสวนสนุกที่มันเป็นธีมอย่างเช่น Universal Studios หรือว่าอย่างเช่น Disneyland เป็นต้นเนี่ยเขาจะมีธีมของเขา แต่ at the end of the day at the end of the day ก็แปลว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับสวนสนุกก็คือ amusement parks ก็หลายๆประเทศหลายๆในประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะอย่างเช่นไปหัวหินก็จะมี Santorini Park อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ You can go on the rides you can go on the rides อะไรเลยครับ ก็ go on a ride อะไรนะครับ go on a ride อะไร โอ้ยก็ go on a ride ไม่ได้ถามว่าใช่ถามคุณผู้ชมครับ you can go on a ride ก็แปลว่าอะไรไปนั่งเครื่องเล่นทั้งหลายนะครับ เพราะ ride เนี่ยก็จะแปลว่าขี่ แต่ถ้า ride ถ้าเป็นนามก็จะแปลว่าเครื่องเล่น เราเคยสอนคำนี้ใน two words in one ไปติดตามเทปย้อนหลังกันก็ได้นะครับ มีเยอะแยะหมดเลยนะครับ Holiday กับ vacation เนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่มีความสุขความสุขเนี่ยนะครับทำอะไรก็ได้เยอะแล้วก็ไปดูอะไรก็ได้อีกตั้งเยอะแยะเนี่ยนะครับ และสิ่งที่น่าสำคัญเนี่ยนะครับก็คืออะไร ไม่จำเป็นต้องออกจากประเทศไทยครับ อยู่ในประเทศไทยและไปดูสถานที่ต่างๆพวกนี้เยอะแยะมากมาย และถ้าให้เจ๋งนะ next time you go on a vacation or you go on a holiday ไปพักร้อนเนี่ยนะครับ คุณก็จะรู้จักศัพท์ภาษาอังกฤษพวกนี้ และที่สำคัญครับก็คือถ้าเจอฝรั่งที่พวกเขาเรียกว่า site ก็คือพวก vacation site แต่ S I T E นะก็คือสถานที่นะ ก็ไปคุยกับเขา หรือถ้าอยู่ในกรุงเทพ หรือไปเจอฝรั่งในต่างประเทศ เขาถามคุณว่า where do you come from? คุณบอก I come from Thailand คุณก็เริ่มโฆษณาเลยครับว่าประเทศไทยมีอะไรน่าสนใจ อย่างเช่นที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อกี้นั่นเองครับ และตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมว่า it's time to go on holiday or time to go on vacation for me นะครับ ดังนั้นครับ see you next time after I come back from my vacation. สวัสดีครับ
นักศึกษาก็ได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ บทสนทนาเกี่ยวภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไปแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับเว็บไซต์ดีๆนะคะ ของมหาวิทยาลัยมหิดลเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ งั้นต่อไปนักศึกษาก็ให้ทำใบงานตามที่ครูสั่งให้ด้วยนะคะค่ะสำหรับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ